ลดราคาล้างสต็อกกับ Honda Accord 2.0 EL ครับ ปี 2009 คันนี้สีแดงสวยใสจากโรงงานครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับเพื่อนๆ สภาพดีมากๆ หายากสุดๆ กับคันนี้โฉมนี้นะครับ ราคาเงินสดเพียง 228,000 บาท เพื่อนๆสมาชิก ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดง่ายๆ ออกง่ายๆครับที่นี่ครับ เครดิตดีออกรถ0 บาทกันเลยทีเดียวผ่อนยาวๆเบาๆนะครับ สวยๆครับ รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลรีบเลย คันนี้ปรับราคาจาก 299,000 บาทครับ เหลือเพียง 228,000 บาทเท่านั้นเองครับ รถสวยกริบเลยนะเพื่อนๆ สีเดิมๆครับ ภายในเบาะสีครีมครับ สวยๆเลยนะครับ รีบเอาไปใช้ไมล์แท้ครับเพื่อนๆ สวยๆลงตัวครับ ขับดีมากๆครับ ช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับผม มาเลยนะครับ มาเห็นตัวจริงของรถเนี่ยรับรองไม่ผิดหวัง ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลส่งคลิปได้นะครับ 0885845375 ครับ รถดีรถสวยรถราคาส่งท้ายปีครับ